ธุรกิจการบิน
ธุรกิจการบิน
ใช่
ผมยังไม่ได้เปิดคลิปเลยเมื่อมันเทปที่แล้วอีกแล้วช่องกูได้แท้ไม่ได้พูดเลย
คือ clickbait ไง
เปิดปุ๊บเข้าไฮไลท์เลย
ก็คือใช่แล้วเดี๋ยวค่อยมาเริ่มใหม่
อืม
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดี
อ๋อ อ่า
FC
อืม
Thunder ด้วยนะไหนเห็นป่ะเราก็ค่อยกลับมาสวัสดีใหม่นี่
อ่า เออ
ไม่ต้องมึงไม่ต้องเสียเวลาทำไฮไลท์
ครึ่งนาทีแล้วผมเพิ่งได้พูดนะทุกคน <laughs> เออโถอันนี้มาแล้วคือเพิ่งมาถึงเลย
ไม่ได้ถึงเลยอยู่กรุงเทพ
นะฮะ โอเคอยู่กรุงเทพนี่แหละรู้แล้วว่าอยู่กรุงเทพ
บอกมึงเพิ่งมาถึงเลยกูไม่ได้อยู่เลย
อ๋อผมขอโทษนะฮะ อันนี้เขาเรียกตลาดอะไรพี่ป๊อป
ถ้าภาษาคนแถวนี้เรียกตลาดในกรม
อ๋อเพราะมันอยู่ในค่ายทหาร
ใช่ครับ
โอ้เจ๋งว่ะ นี่คือ พี่ขายวันละ3 ถุงแค่นี้3 ถุงแค่นี้
อันนี้พอ
เรียบร้อย
รวยแล้ว
เรียบร้อยซอส
ไม่จริงๆอ่ะมีอีกสาขาหนึ่ง
เฮ้ยซอสทำเองเหรอ
ใช่ทำเอง
เฮ้ย
เฮ้ยคุณกินที่เดียวคุณรู้เลย
มันหกใส่มือผมแล้วผมชิม
จริงอ่ะ
เฮ้ยได้การว่ะคือซอสเขานัวมากๆก็ไม่เค็มมาทุกคน
ใช่ครับเพราะว่าผมใส่กัญชาไปวัน2
จริงๆเออนัวจัด
ใบ
<laughs> โห
ไอ้เหี้ยเพลงโคตรเข้าอะไรสัตว์
<laughs> อันนี้ซาวบรรยากาศแบบพับบิกเลยนะผมไม่ตัดด้วย <laughs> บรรยากาศได้
คือวันนี้จริงๆบอกว่ามันเขาเรียกว่าเป็นตลาดวันนัดครับผมคือว่าจะเป็นวันที่ร้านค้าจะเยอะมากซึ่งผมมาสายวันนี้
อ๋อ เหรอ เขาตั้งกันหมดแล้วนะ
ไอ้เหี้ย คนอื่นเขาตั้งกันตั้งแต่เที่ยง
จริงเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่5 โมง
อันนี้ไม่สายแล้วพี่
เย็น
มาช้าเลยแหละเออ
ซึ่งเราต้องวัดดวงเอาว่าเราจะได้ที่ตรงไหน
อืม เอาเหรออย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่เพราะวันนี้มันเป็นตลาด
แล้วพี่แบบ
วันนัดเนี่ย
เดินวนไปกลับงี้ได้ไหม
ก็ไปกลับไปจนกว่าเขาจะมีที่ว่าง
พูดจริงไหมเนี่ย
จริง
เฮ้ย
จริงจริงเอาดูดิ
เจ๋งว่ะ เออว่ะชอบชอบชอบ
เจ๋งที่อะไรลำบากคนเลยลำบากกันเนี่ย
<laughs> ผมชอบไงในมุมมองคนอื่นไงเออ
ไม่ได้ขาย ใครมาก่อนใครมาเร็วก็ได้ที่มันคือที่นี่มันจะไม่มีที่ประจำ
อืม
จะเป็นการวนเวียนกันไปซึ่งมันก็ทำให้เขาเรียกว่า
ครับ
ร้านค้าแต่ละร้านเนี่ยมันหลากหลายแล้วก็ คนเดินตลาดเนี่ยก็จะเดินทั้งตลาดเขาจะไม่เดินจุดใดจุดหนึ่ง
อืม อืมแต่ว่าถ้าเกิดเราได้ที่เราก็ต้องจ่ายเขาใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อเหรอมาดูกันที่ป๊อปจะเอาไงฮะทุกคน ผมชอบเขาเรียกอะไรที่แกเล่าให้ฟังเมื่อกี้มันเจ๋งมากเลยทุกคน แล้วดูนะว่าแกจะใช้ชีวิตการเป็นอยู่การค้าการขายของแกยังไงนะ แต่ผมเจอที่โล่งๆแล้วดูดิแกจะเสียบไหม เราจะรู้ได้ไงว่าไม่มีเจ้าของ
แล้วถ้ามีเจ้าของเขาก็มี
อ๋อลงแล้ว อ๋อเหรอ
ที่ตาบอด ไฟมันจะไม่ค่อยติด
อ๋อเหรอ
ซึ่งก็ดี
ดีไง
กูไม่ต้องไปแบบวุ่นวายกับใครไงก็อยู่ของเราคือของเรามันขายดีอยู่แล้วลูกค้ามันตามหาเราลูกค้าไม่ได้ต้องแบบ
อืม อืม อ๋อ นั่นแน่ จะบอกว่าของตัวเองอร่อยว่างั้น
ใช่ครับผม
ไม่เราเดินมายังมีอยู่ร้านเดียวเนี่ย
เอ้ยเมื่อกี้
<laughs> เอามีเหรอ
มีคู่แข่ง เดี๋ยวก็เจ๊งเดี๋ยวก็เจ๊ง
อ๋อ อ๋อ
กูอ่ะเดี๋ยวก็เจ๊งเดี๋ยวกูก็เจ๊งอ่ะ
<laughs> อ๋อนึกว่าเขา
สดิ้งคือมันเป็นภาษาใหม่มันคือศัพท์ใหม่ที่แบบ มันตัวเล็กและกินแล้วแบบสดิดสดิ้งเขาเลยเรียกแมงสดิ้งแต่จริงๆมันคือ
อืม หมายถึงตัวมัน เอาแล้วพี่ป๊อป
อ๋อครับผม
เจ้าแรก มีพี่เข้ามาประเดิม
ขอบคุณนะครับ
ตอนนี้ก็นั่งเป็นกำลังใจนะฮะเป็น แผนก cheer up นะฮะ
ภาระภาระ
เอาละ นี่นะก็
ชิวชิว
เป็นไลฟ์สไตล์ชีวิตพี่เขานะฮะนี่ก็เป็นร้านแมลง
เอาเหล้ามาแดกดีกว่า
เฮ้ยยัง
ยังแห้งๆเลยไม่ค่อยพูดไม่รู้เรื่องตอนนี้
เหรอ
เมื่อคืนหนักเมื่อคืนเช้า7 โมงเช้า เอาไม่มีเลยกินเหล้าหรออะไร
ไม่มี อ๋อต่อ อื่นเหมือนกันไม่ได้เติม <laughs> หัวไม่เล่น <laughs> แม่งพอๆกันอะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆค่อยๆไป ต่อจาก footage เมื่อกี้ไงก็แบบเดี๋ยวตัดบนโทรศัพท์ชิวๆเลยช่วงนี้ตัดบนโทรศัพท์แล้ว
ๆอ๋อ อ๋อเหรอ
ผมไม่ได้ซีเรียสเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ เพราะว่าไม่มีคอมไงก็เลยตัดบนโทรศัพท์
อ๋อ ครับครับถูกแล้วถูกแล้วครับถูกแล้วครับผม
<laughs> ก็ แกก็ขายของแกนะเฮ้ยแต่น้ำอะไรนะ
น้ำซอสน้ำซอส
น้ำซอส น้ำซอสนี่ผมอยากให้มาลองเองนะกลิ่นนะกลิ่นคือหอมคือไม่เหมือนที่อื่นเอานี้ดีกว่า ไม่อยากจะคุยจะโม้หรอกคุณลองมาเองนะที่นี่นะเดี๋ยวผมปักหมุดเช็คอินให้ที่นี่นะแล้วก็ลองมาซื้อดู เขาจะขายเขาจะใส่แว่นขายอยู่นี่แหละมีอยู่กี่ร้านนะ
ถ้าซอสนี่มีร้านนี้ร้านเดียว
อ๋อแมลงมีหลายร้านแต่ถ้าซอสอร่อยอร่อยแบบนี้ต้องร้านนี้นะฮะทุกคน
อร่อย6สกปรก 10ครับผม
โคตรโม้อะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะฮะว่า เป็นไงต่อนะไปใกล้เวลาปิดร้านแล้วเราจะอยู่จนแกปิดร้านเลยวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปดูแกทอดแมลงไม่รู้จะมีโอกาสได้ไปหรือเปล่ากูเดาเอานะเวลามาอย่างเห็นทีไรนะพรุ่งนี้ไม่ได้ขายทุกทีเลยไม่รู้เป็นไร
ครับ
จริง
ไม่เกี่ยว ของผมชอบนะอ้าว
โอ้ทุกคนเผลอไม่ได้เลยทุกคนคือผมเป็นคนชอบกินดักแด้มากแล้วผมก็ตั้งใจไปว่าจะชิมของพี่เขา คือร้านคือใกล้หมดอะถ้วยสุดท้ายนี่ผมขอเลยเกือบไม่ทันทุกคนดู เอาอะไรนะ
จะดู วันนี้กูรู้ว่ามึงมากูเลยเอาของมาน้อย
อ๋อ
จะดูแบบว่าเฮ้ยเฮียแป๊บเดียวหมด
นะสร้างโปรไฟล์
ครับผม
งั้นไอ้แสดงว่าที่ซื้อนี่คือจ้างมาหมดเลย
จ้างหมดเลยเดี๋ยวกูต้องเอาตังค์มาให้เขาเนี่ยอันนี้คือเดี๋ยวกูต้องไปคืนเขา
อ๋อจ้างมาซื้อ โอ้กูก็นึกว่าลูกค้าเยอะโอ้โห ของพี่เขาล้อเล่นนะฮะทุกคน
เรื่องจริง
อ้าวเรื่องจริงด้วย อันนี้ดูทุกคนเหลือแค่นี้แล้วส่วนใหญ่ที่เหลือแค่เนี้ยเนี่ยหกเนี่ยหล่นอยู่ข้างล่างเนี่ยหกหมดแล้วนะตรงพื้นนะ
กี่โมงละ
ถอดสายชาร์จ
อุ้ยวันนี้แถมให้
เหรอ
โอ้ 7
ดูนะทุกคน
8 9และ10
พี่นิดเดียวพี่2 วิ นะฮะ ก่อนหน้านี้พี่ป๊อปเขาบอกผมไว้ว่ามันจะมีช่วงเวลาหยุดใช้ไฟนะฮะแล้วก็จะมีช่วงเวลาไฟข้างบนดับนะ เมื่อกี้แกนับเขาดาวเพื่อที่กำลังจะบอกว่า ปลั๊กคุณจะใช้ไม่ได้แล้วนะทุกคนนี่โชว์ประสบการณ์ที่ขายแมลงอยู่ตรงนี้นะทุกคน แล้วเราจะไปดูด้านบน
เขาไปปิดตรงนี้กูเห็นพอดีเมื่อกี้
กูว่าแล้วที่มึงปูมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อที่จะให้กูมี inner กับเรื่องนี้ นี่มันฉลาดวางแผนไว้
กูชวนคุยให้มึงไม่สังเกตอย่างอื่นเว้ย
มองตรงนะ เออใช่กูเชื่อแล้วสรุปคือมองเห็นเขาไปเปลี่ยน
ใช่กูเห็น
<laughs> นี่คือสิ่งที่ผมต้องการมาทั้งหมดปูมาตั้งแต่ต้นคลิปเลยนั่นเนี่ย
แล้วก็นั่งได้อีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง
หรอ
เดี๋ยว2 ทุ่มพี่ก็เก็บละ
เก็บร้าน
ใช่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 
ส่งไปงั้นเนี่ยรู้ว่าไม่มีฟิวผมก็ไม่มี <laughs> ก็เลยใช้ฟิวสดๆเนี่ย
กูก็ไม่ได้ตลกทุกเวลา
นะ คืออยากจะถ่ายไงเดี๋ยวก็หาว่าอวยอีก
ไว้แหละของมันอร่อยอยู่แล้ว
นั่นแหละไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนี่อันนี้เรื่องจริงทุกคนคือ มันไม่ฉุนเหมือนที่เราเคยได้กลิ่นนะครับแล้วก็ไม่เค็มจนเกินไปนะครับมีความกลมกล่อมมีความนัวนะฮะ มีหอมสมุนไพรแล้วก็ หวานของซอสนะฮะ เราไม่บอกว่าพี่เขาทำหรือใส่อะไรเข้าไปนะฮะแต่คือเขามี signature มีเอกลักษณ์ของเขาจริงๆนะฮะทุกคน จะหาว่าอวยจะหาว่าคุยนะฮะผม
โอ้ยโอ้ยอร่อยมันอร่อยอยู่แล้ว
<laughs>
อร่อยสิไม่อร่อยกูจะมาขายทำไมล่ะ
เออเอาโอเคก็ตามนั้นนะทุกคนมาลองชิมกันเองตลาด
มั่นใจ ทหารมารักษาพระองค์รอ1001
อืม
มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม
ร้านพิธีซอย2
อืม
ใน LINE MAN มีสั่ง LINE MAN ได้
สั่งกับพี่คือเดี๋ยว LINE MAN มารับกับพี่ไปส่งให้เลย
ใช่
เนาะ
ได้มี
เจ๋งว่ะ เออ พี่จะไปเชียร์ BNK ต่อใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวไปดูมาปางเชอปางอะไรเขาเนี่ย
<laughs> เออโอเคนะครับ เออเนี่ยเอางี้ดีกว่าผมไม่พูดเยอะมาลองกันเลยนะฮะความสดความหอมความอร่อยต้องที่นี่นะมาลองเอง ขอกินต่อก่อน
นี่ถ้ายิ่งกินตอนร้อนๆนะรสชาติจะหอมอร่อยมากกว่านี้เพราะว่า เราใช้น้ำมันใหม่ทุกครั้งมันก็จะมีกลิ่นของน้ำมันแล้วก็มีกลิ่นอโรมาของใบมะกรูดกันข้างใน
การผสมผสาน
ผสมกันใช่ ไม่มีอะไรแล้ว
<laughs> ไอ้ท่าดิดนี่คืออะไรอยากรู้
ไม่รู้มัน dead air
ไม่นะกูดูอาการแล้วไอ้ท่าเมื่อกี้คือแบบร้านจะปิดไงคือแบบร่างกายจะได้โดนแอลกอฮอล์ไง
เซียนเหล้า
เนี่ยเรื่องนี้โอเคนะฮะนี่ก็ใกล้จะถึงเวลาไฟดับปิดร้านแล้วครับ เราจะมาส่งท้ายกับบรรยากาศเก็บร้านนะฮะแล้วก็เดินทางไปที่พักกันจวดขอกินต่อกันทุกคน
ถูกสุขอนามัย เวลาไม่มีกล้องเหรอ
อ๋อ อ๋อเหรอคือปกติไม่ได้ถ่ายขนาดนี้
ก็ สะอาดครับสะอาด คือที่เช็ดเพราะว่าเราจะเก็บไว้ในลังแล้วซึ่ง
เออ เออ
มันถ้ามันไม่แห้งมันก็จะอับไงมันจะมีกลิ่นแล้วก็มันก็เป็นเขาเรียกว่า
เออ
แหล่งสะสมของแบคทีเรีย
นี่ครับหลัง จากขายของเสร็จแล้วนะพอถึงเวลานะร้านอื่นๆเขาก็จะทยอยกันเก็บทุกคนดูไหมโล่งแล้วเห็นไหม ครับแล้วพี่ป๊อปก็ได้เวลาเก็บนี่ทุกคน เขาก็จะล้างข้าวล้างของนะฮะแล้วก็เอามาใส่ลังไว้ ใส่ลังอีกทีหนึ่งด้วยนะ แล้วก็จะเก็บไว้ในรถคันนี้นะครับ แล้วพรุ่งนี้ก็ทอดแมลงมาที่รถแล้วเข็นมาขายตรงนี้ใหม่นะทุกคน ครับ นี่ก็เป็นชีวิตวันหนึ่งของพี่ป๊อปนะ นี่กำลังเก็บของอยู่ แล้ววันนี้ Activity เราจะไปที่ไหนต่อนะฮะติดตาม Facebook
ก็เดี๋ยวต้องพาเบิร์ดไปซื้อกัญชา
IG พี่ป๊อปไว้ใช่
ที่อะไรวะแถวๆนี้แหละเพราะกรุงเทพกัญชาเยอะร้านกัญชาเยอะมาก ผมไม่ดูดนะครับ
ไม่ดูกัญชา
ไม่ดูดบุหรี่ครับดูกัญชาแทน
อ้าวอะไรวะโทษส่งผิดเองแหละ <laughs> โอเคฮะอันนี้เขาก็เริ่มเก็บของเสร็จแล้วนะฮะ